ครับมาชมธรรมชาติของเหรียญจอบเล็กแข้งตรงนะครับ พิมพ์จอบเล็กแข้งตรงนะครับแข้งตรง สิ่งที่สำคัญเลยครับอันดับหนึ่งเลยนะนะครับ การสร้างที่ถูกต้องนะครับนั่นคือการหล่อโบราณนั่นเองนะครับ หล่อโบราณนะครับต้องหล่อโบราณแท้ๆนะครับนี่การติดก้านชนวนนะครับ กดแม่พิมพ์หน้าเดียวนะมีรอยผ่าหวายนะครับ ธรรมชาติของการยืดที่เห็นได้ชัดเจนนะการยืดการแยกนี่นะครับจากการงอหูปิงนะครับ แล้วที่สำคัญครับการเข้าปากปิง เห็นไหม ปินเยิ้มแบบธรรมชาตินะครับ มันมีเทคนิคทักษะนะครับในการเข้าหูปิงนะครับเขาจะมีการบากตรงนี้ นะครับส่วนใหญ่แล้วของเก๊มักจะทำหูกลมๆครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันทำลายไม่ได้ไง แต่งไปก็ไม่เหมือนไงครับ